ไลฟ์สไตล์ที่ทำให้เราดูแก่เร็วค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยค่ะ ชอบดื่มน้ำอัดลม น้ำหวาน น้ำผลไม้กล่องหรือน้ำผลไม้กระป๋องค่ะ ซึ่งน้ำตาลที่มากๆเนี่ยนะคะ จะไปรบกวนการทำงานของเซลล์ค่ะทำให้การผลิตอิลาสติน หรือคอลลาเจนเนี่ยลดลง ก็จะมีผลทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยไม่ผ่องใสหมองคล้ำได้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ การดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินไป แอลกอฮอล์มีสารอนุมูลอิสระจำนวนมากนะคะทำให้เซลล์เสื่อมสภาพได้เร็วกว่าปกติ ก็จะทำให้เราดูแก่เร็วขึ้นค่ะ และสามค่ะ ไม่ทาครีมกันแดด ทุกคนรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าแดดบ้านเราอะแรงและโหดร้ายขนาดไหน ถ้าเราออกไปนอกบ้านแล้วไม่ทาครีมกันแดด หรืออยู่ในที่มีแสงแล้วเราไม่ทาครีมนะคะ ก็จะทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยนะคะ มีจุดด่างดำกระขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงแดดที่แรงมากเกินไป หรือต้องทาครีมกันแดดทุกครั้งที่ออกไปสู่แดดค่ะ ข้อสี่ค่ะเป็นเรื่องปกติมากแต่หลายคนไม่ทำนั่นคือดื่มน้ำน้อยเกินไปค่ะ น้ำจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนเลือดและการสร้างความสดชื่นให้กับผิวพรรณของเรานะคะ อย่าลืมดื่มน้ำกันนะคะ และข้อห้าค่ะ ไม่ทานผักผลไม้ ซึ่งผักผลไม้มีวิตามินและแร่ธาตุที่จะเป็นตัวที่จะไปซ่อมแซมสร้างเซลล์ใหม่ให้กับร่างกายของเรา ถ้าเราไม่กินเข้าไปนะคะ เซลล์เราก็จะมีแต่เสียลงเสียลงไม่มีเซลล์ใหม่ที่สดใสเพิ่มขึ้นค่ะข้อหกค่ะ คนที่ไม่ออกกำลังกายค่ะ เพราะหนึ่งประโยชน์หลักๆของการออกกำลังกายนั่นก็คือการชะลอความแก่ค่ะ เมื่อเราออกกำลังกายการไหลเวียนของเลือดหรือก็จะดีนะคะ ก็จะทำให้ผิวพรรณเราดูดีเปล่งปลั่งและดูเด็กลงด้วยค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ การที่เรานอนดึกค่ะ การที่เรานอนดึกเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้รับการซ่อมแซมทำให้เราดูอ่อนเพลียและแก่ชราได้เร็ว จะทำให้เกิดริ้วรอยได้อย่างชัดเจนเลย ลองสังเกตดูนะคะ วันไหนที่เรานอนดึกตื่นมาตีนกาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ข้อแปดนะคะ ความเครียดค่ะ มีงานวิจัยออกมาแล้วนะคะ ว่าคนที่เครียดเนี่ยจะทำให้ดูแก่ลง เจ็ดถึงแปด ปีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าเครียดนะคะ เพราะถ้าเครียดฮอร์โมนคอร์ติซอลจะสูงมากขึ้น และจะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยเหี่ยวแก่ได้นะคะ คือสาเหตุหลักๆ แปด อย่างที่ทำให้เราแก่นะคะ ซึ่งเกิดจากการใช้ชีวิตของเราค่ะ ลองไปดูนะคะว่าใครทำข้อไหนกันบ้างนะคะ ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันดีกว่าค่ะ เพื่อทำให้เราหน้าตาดูสดใสไม่แก่เร็วค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะ